ผมชื่อว่ากีตาร์แล้วผมอายุกี่ขวบครับ
เก้าครับ
น้องผมน่ารักมากเลยครับ ใช่ครับน่ารักมากเลยโดนผมตบหัวไปหลายรอบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะ ปิดเสียงเกมหน่อยเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ไม่ไม่ไม่ก็แค่ปิดเสียงเพลงแล้วก็กดอะไรด้วยไปออกกำลังกายแบบ infinite เสียงอะไรวะ อื้อหือเสียงอะไรมาก ออกกำลังกายกันนี่น้องของผมเองนะมันอยู่ใกล้ๆผมเองเนี่ย ย่าน้องของผมเองเนี่ย
เนี่ยเราต้องซูมไปข้างหน้าแล้วก็หันกล้องมาหาเราโดยที่เราต้องหันหน้าไปหากล้อง
ใช่ใช่ใช่ เกมนี้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่แต่น่าสนใจอยู่อย่างเดียวคือมันต่อยกันได้ในเกมนี้ ระบายความเครียดกันได้ในเกมนี้
อืออือ อือ
อย่าน้องอย่า เกินไม่สิครับเกินไม่สิครับ
ต้องการ เกิดใหม่แล้วต้องการห้าสิบ
เกินไม่สิครับ เพิ่งรู้ว่าไม่ถึงยี่สิบห้า
คุณสามารถเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่เลยเกิดใหม่
มาแล้ว เกินไหมเกินไหมเกินไหม
เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วเราจะได้กล้ามเพิ่ม
เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ไข่ ไข่คนโอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราจะมา
พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่เนี่ย
อือ อือหือได้ไข่กระต่ายกากมากเลย
พูดดังขึ้น
ระดับแรแรนะครับระดับแร
พี่ต้องพูดดังขึ้นนะ
ดู ระดับแรนะเนี่ยเดี๋ยวเราผมจะตัดไปตอนนี้ผมมีกล้ามหนึ่งพัน นะ มั้ง เอาเลยครับตอนนี้ก็ถึงหนึ่งพันแล้วตัวผมใหญ่เท่าเปรตเลย เดี๋ยวผมจะออกกำลังกายต่อนะครับตอนนี้ผมต้อง rebirth ไปเรื่อยๆก่อน rebirth ไปเรื่อยๆก่อน rebirth เกมนี้ไม่มีอะไรมากแค่ออกกำลังกายฟักไข่และต่อยกันแค่นั้นแหละจบ แล้วก็มีโลกอื่นด้วยนะ
หมุนวงล้อได้อีกรอบหนึ่ง ได้ความแข็งแกร่งบวกหนึ่งพัน
แต่รับรองว่าเกมเนี้ยถ้าใครเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบแบบนั่งเฉยๆอ่ะ
เออโดนต่อยตาย
เราก็เราก็สามารถมา เล่นเกมอื่นได้เพราะเกมนี้ไม่เหมาะสำหรับคนไม่อยากทำอะไรเอ้ยเกมนี้เหมาะสำหรับคนไม่อยากทำอะไร เข้ามานั่ง เอ พี
กดเพื่อออกกำลังกายมือ แล้วบอกตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองจะไม่โดนต่อย
แล้วไข่พี่อยู่ไหนอ๋อนั่น น้อง
ผมขอแค่หวังจะไม่โดนต่อย
พี่ขอแค่ หวังหวังเจริญ ได้ คลิปสั้นๆ คลิปความทรงจำ คลิปนี้จะเป็นคลิปเดียวที่ผมจะลง แล้วอาทิตย์หน้าผมจะมาลงคลิปใหม่อีก
และลงคลิปใหม่กับผมด้วย
ใช่แต่ถ้าตอนนั้นน้องผมไม่ว่างผมก็จะต้องอัดคลิปคนเดียว ก็ขอให้อวยพรกันในคอมเมนต์แล้วกันว่าอยากให้น้องผมมาอัดด้วยหรือเปล่าคอมเมนต์กันได้เลย
ลืมเปิดดูไปเลยว่าตอนนี้ผมเล่นสัตว์เลี้ยงเหมือก
ใครว่าน้องผมน่ารักบ้างครับคอมเมนต์ได้เลย ใครไม่ใครไม่คอมเมนต์โดนเกตูดนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ผมพูดเล่นนะครับอย่าไปเอา เกิดใหม่ กดและเกิดใหม่แล้วก็กดและเกิดใหม่เพื่อเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด
ฮะ น้องทำอะไรลงไปทำอะไรลงไปน้องทำอะไรลงไป น้องรู้ไหมว่าตรงที่น้องยืนอยู่มันอันตรายแค่ไหน
ทำไม
มันจะมีคนไปหาน้อง
เขาไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนคิดว่านะ
คิดว่าอะไรแต่พี่เห็นนะน้อง
เห็นลำแสงที่พุ่งขึ้นมาจากฟ้านะสิ
ใช่ ลำแสง ที่พูดกันมาจากฟ้า
นั่น โอ้ยต่อยผมทำไมล่ะพี่
ไม่รู้ไม่รู้ต่อยทำไม อยากโชว์ความแข็งแกร่ง
ผมเลื่อนเหลือแค่เนี้ย เออคอยที่ใต้แล้วคอยที่ใต้แล้ว
คอยจุดตายแล้วเจ้า ออกกำลังกายต่อชิวๆนะครับ
ส่วนผมเหรอเลื่อนเหลือน้อยขนาดนี้โอเคเกิดใหม่
นั้นพี่จะไม่ตีน้องแล้วกัน
ผมกำลังแอบอยู่หลังตรงนี้แหละ
พี่จะแอบได้เหรอน้องคิดสภาพถ้าเราโตขึ้น
ได้ ได้แต่มันก็ไม่ได้แล้ว
เชี่ยมันก็ไม่ได้
มันติดแต่ผมรู้ดี ว่ามันเออเอา
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ช่วยด้วยทุกคนจ่ายพี่ผมหน่อย
อย่าด่าผมเลยผมเป็นแค่เกเรดูมีนเท่านั้น
งั้นไปแอบอยู่หลังไอ้นี่ก็ได้ถึงจะแอบไม่ได้แล้วก็เถอะ เกิดใหม่
อุ้ยน้องไม่เห็นพี่หรอกพี่ตัวเล็กมาก
เห็นหมดอะ
เห็นแต่แขนเห็นแต่แขน
เห็นทั้งตัวอะไรเห็นทั้งหัวเห็นทั้งหัวแต่ไม่เห็นขา
ใช่พี่พี่ไม่มีขาแล้ว
โอเคตอนนี้พี่ลุกขึ้นแล้ว
ใช่มีขาแล้วเริ่มมีขาแล้ว
เกิดใหม่
เกิดใหม่ทำไม เดี๋ยวตอนที่มันเจ็ดนาทีแล้วผมจะมาต่อยกับน้องนะครับห้ามหนีนะครับ
โอเคบวกอีกหมัดโดย
ตอนเจ็ดนาทีแล้วเราจะมาต่อสู้กันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน แต่รับรองว่าใครอยากมี อี พี สองก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามให้ถึงสามไลค์แล้วเราจะมาทำ
เอ่อ
อี พี สองกัน ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
อุ๊ย จุยซี่จัด
Amazing Digital ใช่ครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกครับมันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอมั้ง
โอ้โห
พี่กล้ามใหญ่นะ น้องพี่กล้ามใหญ่นะ
ผม
น้องไม่เห็นพี่หรอก
พี่แน่ใจนะ
ไม่เห็นพี่หรอกไม่เห็นพี่ไม่เห็น
เอาล่ะตอนนี้ผมมีเพชรเป็นร้อยผมเพราะฉะนั้นผมจะฟักไข่แล้วหวังว่าจะไม่ได้ปลาหมึกนะ
ฟักไข่ห้าร้อยอะนะ
ใช่
อ่า
ปลาหมึกสีม่วงเย้ไม่ได้ปลาหมึก
ไปดูดิอันไหนดีกว่าปลาหมึกสีม่วงดีกว่าของพี่ น้องผมนี่มันดวงดีจริงๆ
ดวงดีกว่าพี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ดวงดีกว่าผมนี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ มันดวงดีกว่าผมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ
อยู่ด้วย ผมกลายเป็นคนติดบั๊ก
พี่ว่ามันเหมาะกันนะหนึ่ง เอ็ม กับหนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค ก็คือหนึ่งล้าน
หนึ่งแสนไม่ใช่เหรอ
หนึ่งแสน เค
อ๋อเขาเรียนจากนี่ไปนี่ไปนี่
อ๋อ พี่ก็นึกว่าอะไร มาแล
เอากด rebirth เฉย
้ว ก็กด rebirth สิ ไม่มีใคร
พี่อยากกด rebirth
ไม่ พี่ไม่ได้กด แล้วทำไมกูได้แต่น้ำยาชูกำลังวะเนี่ย โอ้ลืมไปเลยเวลาแล้ว ตอนนี้แปดนาทีแล้ว เราไปเจอกันในสนามกันเสียง มา เรามาเริ่มการต่อสู้กัน
ต่อยก่อนเลยโอ้
เปิดก่อนได้ปูดห้ามหนี
เออ
ห้ามหนีนะ เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด
เออผมสีใต้แล้วตอนเนี้ย
เปิดก่อนได้ปูด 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 โอเค ผมชนะเพื่อนผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วย บ๊ายบาย